เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Lineage2M กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับ ID ใหม่ของผมนั่นเอง เดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสาเหตุที่เราเริ่มต้นเล่นใหม่กันนะครับผมหลังจากที่ผมเล่น ID หลักนะปัจจุบันเนี่ยจนถึงเลเวล 45 ทำให้ผมตรัสรู้ได้อย่างหนึ่งเว้ยว่าสิ่งที่เราพลาดไปก่อนหน้านั้น แล้วสิ่งที่เราอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่ หรือว่าสายฟรีทุกท่านเนี่ยว่าเราจะทำยังไงให้ตัวละครของเราเนี่ยเติบโตได้ไวและที่สำคัญช่วงแรกเนี่ยเราควรหาอะไรจริง ๆ กันแน่ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนสำหรับเรื่องแรกที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะครับผมนั่นก็คือการเลือกเล่นสายอาชีพในช่วงต้นเกม ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าตัวเกม Lineage2M เนี่ยมันมีคลาสหลักคลาสรองนะครับโดยที่เราสามารถ switch class ได้แบบอิสระเลย ซึ่งในส่วนนี้ครับอยากจะ switch class เป็นอะไรนะครับเราต้องดูในส่วนของทรัพยากรที่เรามีแล้วก็สายที่เราเล่นด้วยนะครับในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยเล่นในส่วนของสาย damage ตีไกลก็ควรจะ switch class เป็นสายตีไกลประเภทเดียวกัน เพราะว่าในส่วนของการซื้อในส่วนของ passive นะครับมันค่ามีผล หรือว่าใครจะสวิตช์ข้ามสายเนี่ยก็สามารถสวิตช์ได้ ในส่วนนี้ครับบางคนเลือกที่จะให้ในส่วนของ skin อาวุธแดงเนี่ยนำพา บางครั้งสุ่มได้ skin อาวุธแล้วเรารีไม่ได้ตามสายที่เราต้องการ เราสามารถเล่นสายที่ตัวเกมให้ไปก่อนได้เช่นเดียวกัน เพราะสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่คุณทำ quest ตระกูล หรือว่า quest เปลี่ยนสายอาชีพอะเราจะการันตีอวตารแดงของสายอาชีพที่เราเลือกในช่วงต้นเกมอยู่ดีนะครับแต่ถ้าอยากจะเล่นง่ายก็สามารถเล่น 2 สายได้ก็ดีนะครับสาย 1 ไว้ฟาร์มสาย 1 ไว้ PVE ไว้ PVP ไว้ล่าบอสอันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ในส่วนนี้ก็สามารถเลือกตามความถนัดได้ แต่ส่วนตัวแล้วนะครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยถ้าคุณสามารถหาในส่วนของอาวุธแดงได้ก็จะดีมากๆ แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆครับผมอยากให้ทุกคนโฟกัสในส่วนของทีออนทีออนในรอบนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญมากๆในการเล่นระยะยาว ข้อดีของทีออนนะครับจึงอยู่ที่ตัวเกมมีการแจกทีออนต่อเลเวล50 แต่มันค่อนข้างที่จะนานมากๆ การที่คุณจะเวลแต่ละวันแต่ละรอบจะให้มันไวนะครับการที่คุณมีทีออนระดับวีรบุรุษเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเพราะทีออนแต่ละตัวครับมันจะให้ค่า status ที่แตกต่างกันแล้วก็พวก skill สนับสนุนแตกต่างกันนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมสุ่มได้ในส่วนของทาอุตินะฮะซึ่งเป็นทีออนที่เราจะได้รับโบนัส EP เนี่ย20%ลดการใช้พร 30%ครับน้ำหนักกระเป๋า 1,800 ครับเราสามารถแบกได้หนักและที่สำคัญ damage ทั้งหมดบวก 4 กับความแม่นยำบวก 3 ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันถือว่าเป็นตัว top มากๆเลยในการใช้เริ่มต้น ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับและที่สำคัญในส่วนของสนับสนุนครับความ แม่นยำเป้าหมาย stun เพิ่มขึ้นนะครับก็คือทำให้เวลาเราตีติด stun เนี่ยเราจะสามารถตีตัวนั้นเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น การที่เราได้ธีออนสีแดงครับมันจะทำให้เราสามารถฟาร์มช่วงแรกได้ไวแล้วก็เป็นตัวที่เราใช้ได้เลยเว้ยทุกคน โดยที่เราไม่ต้องมาพะวงว่าเอ้ยคลาสอาวุธที่เรามีเนี่ยมันจะเพียงพอหรือเปล่า ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถสุ่มหาตามหลังได้แน่นอน หลังจากที่ทุกคนได้ตัวละครเริ่มต้นแล้วนะครับ อย่างต่อมาครับนั่นก็คือในส่วนของการซื้อ skill ไม่ว่าคุณจะเล่นสายอาชีพอะไรก็ตามครับ จะแนะนำให้ทุกคนเล่นเป็นพระทั้งหมด ซื้อ skill พระแค่ 4 skill นี้ก็พอครับ นั่นคือในส่วนของ skill damage นะครับที่ตัวเกมให้ซื้อเริ่มต้นครับ passive นะครับ passive แล้วก็ skill heal ที่เป็น active skill heal เนี่ยแนะนำว่าตั้งเซตประมาณ 2 วินาทีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เนี่ยก็ใช้งานปกติ และข้อควรระวังเลยนะครับผมสำหรับกระสุนวิญญาณเนาะมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เขียนว่าจารึกจารึกในที่นี้ครับการที่คุณอัพจารึกครับโดยที่เพื่อนๆจะต้องใช้ ผลึกนะครับผนึกไอเนี้ยมันจะเป็นการปลดล็อกจารึกยิ่งบวกเยอะเท่าไหร่ครับมันก็จะทำให้กระสุนวิญญาณของเราแรงขึ้นแต่ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราจะต้องใช้ในการสร้างอาวุธนั่นเองสำหรับการสร้างอาวุธที่เป็นระดับสีฟ้าเป็นต้นไปครับทุกคนถ้าผมพาไปสีฟ้านะปุ๊บจะสังเกตว่ามันจะมีผนึกที่จะต้องใช้นะครับทั้งหมด 3,000 ถ้าคุณไม่ใช้ตั้งแต่ช่วงต้นคุณจะมีเพียงพอตอนเลเวล38 ในการ craft อาวุธฟ้าได้1ชิ้นนะฮะก็คือสามารถได้นอนแล้วก็สูตรเนี่ยตัวเกมแจกเป็นชิ้นส่วนครับเพื่อนๆสามารถสะสมเรื่อยๆแล้วก็เลือกเศษให้ครบ 20 เศษแล้วก็ทำการหลอมสร้างให้เป็นใบ craft นี้มาส่วนนี้หาง่ายหาง่ายนะครับอันนี้ก็หาง่ายแต่ 2 อย่างนี้ถ้าคุณได้มาครับคุณสามารถ craft อาวุธฟ้าได้เลยและในกรณีที่คุณสามารถ craft อาวุธฟ้าได้ครับคุณสามารถ craft อาวุธฟ้าระดับ top และที่สำคัญถ้าคุณติดสุดยอดความสำเร็จครับที่เป็น 10% ครับคุณสามารถเอาอาวุธนี้ไปขายได้หรือจะตีบวกไว้ใช้เองก็ได้เช่นเดียวกันครับช่วง ID เก่าของผมเนี่ยผมพลาดเอาตรงนี้ไปอัพในส่วนของกระสุนวิญญาณเยอะจนหมดเกลี้ยงเลยครับทำให้ผมไม่มีอันเนี้ยฟาร์มแล้วอันเนี้ยได้จากไหนได้จากการที่คุณตีบวกอุปกรณ์แล้วแตกจริงอยู่ที่ตัวเกมอ่ะมันมี dungeon ให้ฟาร์มแต่ส่วนใหญ่แล้วมัน drop ยากมากๆฟาร์มได้แค่ตอนเลเวล40 เป็นต้นไปได้วันละประมาณ 1 ชั่วโมงแต่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณเก็บตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยที่ตัวเกมแจกเนี่ยมันจะเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะฮะเมื่อเราได้เริ่มต้นแล้วนะครับผมหลังจากนั้นครับให้คุณทำการเดิน quest ตั้งแต่เวล1จนถึงเลเวล37 จนถึง 38 โดย 1 วันเนี่ยเราจะจบเลเวลอยู่ที่ประมาณเลเวล38 นะครับผมและเวลาเราเล่นไปครับตัวเกมจะมีการแจกอุปกรณ์ใส่อุปกรณ์ทำที่ตัวเกมแจกไปก่อนก็ได้ครับและเวลาเรา drop อุปกรณ์ตาม map ต่างๆเนี่ยเราสามารถนำไปขายในตลาดซึ่งข้อควรระวังในการซื้อขายในตลาดครับทุกคนไม่ว่าคุณจะขายอาวุธอะไรก็ตามระดับไหนก็ตามตัวเกมจะทำการ setting ราคาเหล่านั้นครับให้อยู่ที่ประมาณ 10 เพชรก็คือขั้นต่ำที่สุดซึ่งในส่วนนี้ครับเวลาเราจะซื้ออุปกรณ์หรือว่าซื้อวัตถุดิบต่างๆครับอยากให้ทุกคนสังเกตดีๆนะครับว่าราคาแต่ละเซิร์ฟเนี่ยมันไม่เหมือนกันยกตัวอย่างพวกหินพวกนี้ครับทุกคน คุณอาจจะเห็นว่า 1 ชิ้นมันจะเท่ากับ 10 เพชรใช่ไหมครับซึ่งบางคนครับเขาวาง 2 ชิ้นเว้ย มันจะ 10 เพชรเช่นเดียวกันครับ มันจะตกชิ้นละประมาณ 5 เพชร ไอเนี้ยถือว่าเป็นข้อผิดพลาดระบบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่มันทำให้คนที่แบบไม่ได้สังเกตในส่วนนี้ครับทำให้ราคาขายเนี่ยมันตกนะครับ จากที่เราซื้อ 1 อันเนี่ยได้ 10 เพชร กับการที่เราสามารถซื้อชิ้นละ 5 เพชรได้เว้ยทุกคน ลองสังเกตครับเวลาจะซื้อเนี่ยพยายามเลื่อนไปหลังๆนะครับ เลื่อนไปล่างๆเนี่ยคุณจะเห็นนะครับ เห็นไหม5 ชิ้นนะครับ 10 เพชรทุกคนตกชิ้นละประมาณ 3.33 ครับ เลื่อนไปล่างๆครับหลังๆเนี่ยคือมันจะมีราคาถูกมากๆครับทุกคนก็สามารถใช้วิธีนี้ในการซื้อของได้นะครับ แล้วผมก็หมดตังไปเยอะมากๆกับการตั้งของขายแล้วก็ซื้อของที่มันราคาแพง อันนี้เพิ่งรู้เสียดายมากเลย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆ หลังจากที่เพื่อนๆทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ให้มาในส่วนของ status ใน status ของเพื่อนๆนะครับ ตัวเกมจะให้เราอัพตามเลเวลที่ไปถึงนะครับ ตั้งแต่เลเวล 20 นะครับ ทุก level up นะครับ เขาจะได้รับ1 status point ซึ่งเราสามารถลงแต่ละสายได้นะครับ ถ้าคุณเล่นสายตีไกลลง INT pure ได้เลยครับ พวก damage เวท ความแม่นยำเวทเนี่ยใส่ได้เต็มที่เลย และถ้ารู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมอัพพลาดผมอยากรีได้ครับ ตัวเกมจะแจกให้ 1 ใบจากการทำภารกิจนะครับ ซึ่งเป็นแค่ 1 ใบเท่านั้น จะใช้จริงๆก็ลองคิดดีๆก่อนนะครับผมก่อนจะรีแนะนำว่าสักประมาณ 50-60 อ่ะหรือว่า 55 เนี่ยค่อยรีก็ได้ครับ ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยผมอยากจะเปลี่ยนสายแล้วเพราะว่าได้อวตารที่ต้องการได้อาวุธได้อะไรเนี่ยค่อยรีตอนนั้นเนี่ยจะคุ้มค่าที่สุดนะครับแต่ถ้าเราเผลอรีแล้วรีอีกนะครับเราสามารถหาเพิ่มเติมได้จากไหนก็คือไปที่อุปกรณ์ของใช้นะครับผมมันจะมีใบรีอยู่นะครับผมตรงนี้นะฮะมันจะต้องใช้แต้มไมล์ซึ่งถ้าคุณอยากได้แต้มไมล์ในการรีนี่ไง800นะครับคุณจะต้องทำการสุ่มกาชาไว้เพื่อนๆโดยที่เพื่อนๆนะครับต้องเลือกกาชาสักใบมาทำการสุ่มนะครับแล้วก็เราก็จะรู้ว่าเราจะได้อะไรนะครับผมแล้วก็นี่โทเค็นคำพยากรณ์ครับมีโอกาสสุ่มนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสุดท้ายแล้วเรามีโอกาสได้สีแดงแน่นอนนะครับโทเค็นคำพยากรณ์ก็จะเป็นภารกิจรายวันที่เพื่อนๆสามารถสะสมกันได้นะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ในส่วนนี้นะช่วงแรกตัวเกมแจกให้กับเราเยอะมากๆหลังจากนั้นครับมันจะมี season pass ที่ตัวเกมให้ปลดฟรีครับก็จะเป็นในส่วนของกำไลไวเวิร์นที่จะมีการแจกนะครับแต่ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่ามันจะมีระยะเวลากิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับแต่ละซีซั่นนะครับซึ่งแสดงว่าซีซั่นต่อๆไปมันก็จะมีแบบนี้มาเรื่อยๆ คิดว่านะคิดว่าก็อาจจะสามารถรับสะสมตรงนี้ได้เหมือนกันครับส่วนใครที่หลายๆคนที่บอกว่าเอ้ยพี่ผมได้ธีออนแดงแล้วแต่ภารกิจนี้ไม่ผ่านสักทีภารกิจนี้มันเฉพาะภารกิจที่จะได้จากการสุ่มกาชาเท่านั้นหรือว่าได้จากตอนที่เราผสมตอนเลเวล50ถึงจะถือว่าเป็นการนับนะครับถ้าได้จากการรี ID อ่ะจะไม่นับนะครับเพราะตัวเกมแบบเพิ่งมาแจ้งครับว่าก่อนหน้านั้นมันเป็นบั๊กนะทุกคน ผมก็จะทำการกดรับต่างๆไปให้ level up นะฮะ ปุ๊บเห็นไหมเราก็จะได้กำไลแหวนนี่มา status ดีนะครับสามารถตีบวกได้ของอื่นก็ได้กลับมาครับได้ทองกลับมาเยอะด้วยส่วน part ต้อนรับไอเนี้ยถ้าไม่มีตังจริงหรือว่าไม่อยากเติมจริงอยากเป็นสายวิ่งจริงคุณสามารถหาของมาขายได้นะทุกคนหรือว่าถ้ามีงบจริงๆครับผมก็แนะนำว่าเอ้ยแพ็คเริ่มต้นด้านบนเนี่ย ก็คุ้มค่าอยู่นะเพราะว่าคุณสามารถได้รับในส่วนของ skill ฟ้าแน่ๆตอนเลเวล40นะครับดีไม่ดีอาจจะประมาณ38ครับเพราะว่าแต่ละเซิร์ฟเนี่ยราคาขายแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันนั่นเอง เราก็ได้ของมาแล้วครับ ก็กดใช้ได้เลย แล้วก็เมื่อเราเริ่มมีของแล้วครับ ค่อยปรับเซตในส่วนของอุปกรณ์ที่เราสามารถนำมาใช้งานได้นั่นเองนะครับ อย่าลืมตีบวกอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆด้วยนะครับ มันก็จะดีสำหรับตัวเพื่อนๆด้วยนะฮะ เพราะการบวกยิ่งสูงขึ้นเนี่ย status ที่ได้รับกลับมาเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้ม และที่สำคัญเวลาบอทแต่ละเซิร์ฟเนี่ยแตกต่างกัน ลองบริหารจัดการกันดูนะครับ เพราะจะทำให้คุณสามารถเติบโตได้ไว ส่วนตัวแล้วผมจะใช้ skill ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็ทำการกด warp ไปพื้นที่ฟาร์มได้เลย บอกเลยครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะจบที่เลเวล 40 แน่นอน เดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตตัวละครกันต่อนะครับผมว่าต่อจากนี้ จะมีอะไรกันบ้างและกาชาที่ผม ได้มาเนี่ยมันจะสามารถสุ่มได้ของรางวัลหรือเปล่าก็ฝากติดตามกันไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงเป็นเพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ